สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจ ชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามือนี่ หนีจากร้านมาเพื่อผ่อนคลายจังหน่อยตึงเครียด <laughs> อยู่กับเงินกับคำเลยปวดประสาทนะเลยออกมาหาเลาะจังหน่อย ยินว่าพ่อใหญ่ป้อ แล้วเห็ดหอควายแล้วแล้วว่าซั่น ขึ้นไปเทิงสิเห็นวิวทิวทัศน์เลยว่าซั่นเด้อ ฮะ นี่ล่ะหอควายเรา เพิ่นว่าขึ้นชมวิวทั้งเทิงเขากำลังเขียวว่าซั่นเด้ แม่นบ่ รู้สึกว่าสวนเราร่มรื่นแล้วเนาะ สวนพ่อใหญ่ป้อ สวนพ่อใหญ่ป้อนั่นดิ ป้าขึ้นเบิ่งจังหน่อย เป็นสองสั้นบ่เนี่ย นี่สั้นนี่สั้นหนึ่ง สั้นสองตัวนี้สั้นสอง พูนสั้นสามแล้วเบิ่งสั้นสองก่อน สิขึ้นอยู่ มาขึ้นสั้นนี้มาสิเห็นประมาณนี้ สิเห็นประมาณนี้โอ้ยมีทั้งพี่สวนเรา ป่ากล้วยป่าอ้อยมะพร้าวมะเฟืองกำลังไง ได้ยินว่ามังเงาะเป็นหมากแล้วสั้น พี่น้องเขาจะเห็นเนาะให้หน้าเขียวๆท่านนี้ก็หากวาน ขึ้นเบื้องสั้น เทิงดูบ่เนี่ย บรรยากาศจะเป็นจังได โอ้ยบันไดกับปานบันไดลิงกันแล้วบ่เนี่ยมันแมนบ่เนาะคือหน่อยเถอะเนาะเนาะ อ่ะ ขึ้น พี่เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นมานอนเทิงพี่ย่ำขึ้น รับลมเย็นอยู่เทิงพี่ว่าซั่นเด้ มันเป็นตะเหยียบหลุยแท้ล่ะ อ้าวเพิ่นผ้าม่านปิวเวิ้งว่างเวิ้งว่างอยู่อ้าวอ้าวโอ้ เป็นตะตกแท้ อ่ะ ขึ้นมาสั้นเทิงแล้วบ่เนี่ย เห็นวิวแล้ว โอ้บรรยากาศได้ขึ้นละวาอยู่ <laughs> เลี้ยวไปข้างล่างเห็นบ่อปลาแล้ว เอาผู้ชายหน้า สุดหูสุดตา อ่ะเขาเจ้าไถวานเนาะ ไถเอาวานเอา จนเทือนอยู่กับป้ายาง นี่ก็สวนพญายป้อ มาทางนี้ก็สวนโค้งนอกหน้าตัวเก่าเราผลเนี่ยกินแล้วบ่อึดบ่เนี่ย จักสวนอ้อยสวนกล้วย ทางล่างก็บ่อปลาน้ำ พูด เดี๋ยวเห็นอยู่ห่างกับโค้งน้องหน้าบ้าวสวนสังกะสีแอมอยู่นั่น เดี๋ยวนาจะสิพาเบิ่ง อ่ะส่วนมากเขาเจ้าก็ว่านเขาแล้วเนาะเพื่อนเนาะ ว่านเขาว่านน้ำแล้วโอ้ยป้อคือเป็นดอนเป็นดอนอยู่เนี่ย <laughs> คืออันที่อันห้างเป็นจุกอยู่ก็มีว่านเขา อันของพญเส ติดกันนี่เอาเขากำลังงาม อันเห็นขั้นคู่สีขาวๆห่างกัน แม่นั่นสาน้ำ ของพญเศร้าทุ่ง บ่เห็นหน้าคือหมูจกเป็นสา เดี๋ยวไปสิเห็นบ้านสวน บ้านสวนท่าไรพุ่นหลังคาเหลือมมาๆพุ่น อ่ะมองลงไปข้างล่างก็เบิดแต่แนวกินสิตัวบัดนี้ โอ้บรรยากาศร่มเย็นสวยสวย อ่ะร่มเย็นสวยสวยเลยขึ้นมาทั้งๆ เห็นวิวทางนอกพร้อมมั้งครับ โอ้สมเราวาอยู่เว้ยยังขึ้นมานอนพี่แล้ววา ขึ้นมานอนทึ่งๆพี่ แต่ว่ายากแต่ยังปวดแล้ว ปวดเยี่ยวเฉพาะเท่าไรดอกโดลงน้ำมันนี่ก็สิได้อยู่ แต่ว่าปวดขี้นี่ที่ <laughs> เที่ยวขึ้นเที่ยวลงฮอด3เที่ยวขึ้นเที่ยวที่3ขึ้นบ่ฮอดเลยล่ะ อ่ะลงไปเลาะๆเบิ่งจักหน่อยดูบัดนี้ โอ้ย เมื่อยน้ำคันใดนี่จะเนาะบัดนี้เนาะ เป็นตะตกเถอะเนาะ อ่ะ โอ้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  ดับแนวซะ อ่ะเอา ไปแล้วว่าบางเงาะ เป็นหมากแล้วว่าซะเนี่ยไปเบิ่งดู ปีนี้แห้งพี่น้องปีนี้น้ำแห้ง แห้งคักขนาดปีนี้ เนี่ยบ้านเรา โอ้ดอกอันนี้เป็นดอกอยู่เบิดปีเบิดชาติเนาะดอนหญ้าสิริกิติ์นี่ โอ้ หญ้าขึ้นเลยเว้ยบ้านนี่ อ๋อเหลือเท่านี้ละน้ำในคลองอะไร ยังสำบ่ละป่า สะพานไม้ไผ่นี่ ว่างใจบ่ได้เลยนะฮอดปี3ละ <laughs> ปีที่3แล้วว่างใจบ่ได้เด้อสะพานไม้ไผ่นี่ แฮ่มเลยเด้อนี่ โอ้แต่ว่าเพิ่นกินเบิดไป กระสร้างนึงแล้วตัวปลานี่ เขามาทางนี้สีเย็นๆเนี่ยปลากล้วย พูดสิเลยเห็นหอควายตัวอันที่ลงมาบ้าง อ่ะ สวนเราปลูกต้นไม้เราก็เริ่มใหญ่ไปเลยได้บ้านี่ เริ่มใหญ่ไปแล้ว หมากมี่หมากม่วงหมากกล้วย หมากพร้าว เริ่มใหญ่แล้ว หมากม่วงใส่กินไปแล้วหมากม่วงนี่ หมากกระทัดใหญ่ <laughs> เหลือกล้วยยุบป้าไป อ้าว มันจะเป็นดอกให้กินอีกแล้วตัวนี้ จะเป็นหมากรอบที่3แล้วมะม่วงแล้ว ฮะ มาทางนี้ก็เป็นสวนผลไม้ หมากกระทันใหญ่ หมากกล้วย หมากม่วงต้นไม้ใหญ่ลำใหญ่เบิดแล้วเนี่ย โอ้แห้งเลย นี่ได้ผลผลิตแล้วพี่น้องบ้านนี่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  นี่เห็นบ่เนี่ย ได้ผลผลิตเรียบร้อย <laughs> โอ้เข้าท่าเข้าท่า หมักเงาะวะนะ เป็นหมากแล้วต้นบ่ได้ใหญ่ดอกต่ำๆนี่ เป็นปุ่มเป็นปุ่มแล้วนี่ โอ้ได้กินแล้วบ่เนี่ยเป็นหมากแล้ว เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นปีน่าจะปีแรก น่าจะปีแรกเนาะ หรือว่าท่านหมากใหญ่ไปเลย ฮะเริ่มให้ผลผลิตเลยเรื่องของเราบ่เนี่ย ส่วนนี้บ่ฮู้ว่าต้นอีหยัง <laughs> แล้วปลาไว้ให้เป็นห่มแล้ววะ มาทางนี้กับว่านเขา สีดา มากล้วยมากอ้อย เจอแดดยุบอ้วยช่วย ว้ายฮอต ดีดีแล้วมีปลายางให้เลยเย็นเนี่ย บ่สั่นแห้งสิฮ้อนตืม มีปลายางมีสวนยางเลยให้เย็นได้จักหน่อย พวงแสด บ่ทันเห็นดอกบุญ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ นะครับคลิปนี้ตั้งย่างมาพักผ่อนย่อนใจเรียนซื้อดอกฮ้อนนะครับ อยู่กับร้านอะไรก็ได้ ประสาทกิน เงินบายแต่เงินแต่ค่ำเลยปวดหัว หนีออกมาจากข้าวจากวางจากข้าว <laughs> แล้วจะกลับไปไหมคลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ